ท่านที่อ่านสามก๊กคงจะทราบกันดีว่าซูมาเอียนหรือซือหมาเยียน หลานปู่ของซูมาอี้ เป็นผู้มีชัยในบั้นปลาย และรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้สำเร็จด้วยการพิชิตง่อก๊ก และสถาปนาราชวงศ์จิ้น ขึ้นปกครอง แผ่นดินทั้งหมด หากแต่ว่าซูมาเอียนวางระเบิดเวลาให้กับลูกหลานตัวเองหลายอย่าง สองสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมอบอำนาจทางทหารให้กับพวกเชื้อพระวงศ์ระดับสูง และการมอบราชสมบัติให้กับรัชทายาทที่ไม่สมประกอบ นั้นเราไปดูกันครับว่าราชวงศ์จิ้น จะพินาศไปอย่างไร ราชวงศ์จิ้นในที่นี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับแคว้นจิ้นที่กล่าวถึงในยุคซุนชิวจ้านกัว สงครามหวางทั้ง8หลังจากสุมาเอียนสวรรคต ราชสมบัติก็ตกอยู่กับโอรสผู้ที่ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่นามว่า จิ้นหุยตี้ จิ้นหุยตี้เป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องพัฒนาทางด้านสติปัญญา เขาไม่สามารถใช้ความคิดของตนเองตัดสินใจอะไรได้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ทำให้เขาตกอยู่ในกำมือของ เจียหวงโห หรือฮองเฮา แต่ถ้าว่าไม่ใช่เจียหวงโหเท่านั้นที่ต้องการกุมอำนาจ หวางไช่โฮ ไช่เฮา และขุนนางคนอื่นๆก็เช่นกัน ทำให้มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในราชสำนักอย่างรุนแรงแต่สุดท้ายแล้วเจียหางโหก็เป็นผู้ชนะ ชัยชนะของเจียหวงโหอยู่ได้ไม่นานเพราะหวางคนอื่นๆต่างฉวยโอกาสที่ราชสำนักอ่อนแอ ผลัดเปลี่ยนกันเอามาแย่งชิงอำนาจในเมืองหลวง หวางเหล่านี้ต่างคุมกำลังไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างรุนแรง นานเป็นเวลาหลายปี เจียหวงโหถูกหวางคนหนึ่งบังคับให้ฆ่าตัวตาย สงครามหวางทั้ง8สิ้นสุดลงในปีค.ศ. 307ด้วยความเสียหายที่เรียกว่ายับเยิน ทำให้ราชวงศ์จิ้นอ่อนแอลงมาก จิ้นหุยตี้ฮ่องเต้ก็ถูกปลงพระชน โดยสื่อหมาเยี่ย หวางผู้ได้ชัยในสงครามหวางทั้ง8แผ่นดินจิ้นจึงอยู่ในสภาพโกลาหลวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง การลุกรานของชนเผ่าทั้งห้า ความอ่อนแอที่เกิดขึ้นจากสงครามหวางทั้ง8เปิดโอกาสให้พวกชนเผ่า หรืออนารยชน5เผ่า บุกเข้ามาโจมตีแผ่นดินจีน ชนเผ่าทั้งห้าได้แก่ ซงหนู ตี เฉียง เจีย และเซียนเปย เริ่มแรกเซียนเปยเป็นพันธมิตรของราชวงศ์จิ้น แต่เปลี่ยนฝ่ายในภายหลัง ชนเผ่าที่มีบทบาทที่สุดก็คือพวกซงหนู พวกนี้อ้างว่าพวกตนสืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่น จากการแต่งงานมาหลายยุคหลายสมัย ดังนั้นพวกตนจึงมีสิทธิ์ในแผ่นดินจีนด้วย พวกซงหนูจึงชูธงการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาในเวลาดังกล่าว กองทัพอันแข็งแกร่งของพวกซงหนูบุกเข้ามาในแผ่นดินจีน พร้อมกับชนเผ่าอื่นๆ แนวต้านทานของราชวงศ์จิ้นแตกกระเจิงอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นานกองทัพซงหนูก็มาถึงลั่วหยาง เมืองหลวงของราชวงศ์จิ้น จิ้นไหวตี้ฮ่องเต้พระองค์ใหม่พยายามต่อสู้ป้องกันเมือง ซึ่งก็ทำได้สำเร็จถึง2 ครั้ง กองทัพซงหนูตีลั่วหยางไม่ได้จึงถอยกลับออกไป หลังจากต้านทานกองทัพซงหนูไว้ได้ ราชสำนักจิ้นพยายามส่งกำลังที่มีอยู่ออกไปต่อสู้กับกองทัพอนารยชนอื่นๆ กองทัพใหญ่นับแสนคนขวายจิ้น เข้าปะทะกับกองทัพของซือเลอร์ แม่ทัพเผ่าเจียในซานตง กองทัพเจียมีจำนวนน้อยกว่ากองทัพจิ้นมาก แต่ส่วนใหญ่เป็นทหารม้า ซือเลอร์ แม่ทัพฝ่ายเจียเองก็เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจผลสุดท้ายกองทัพจิ้นแตกยับเยิน ทหารนับแสนถูกซือเลอร์สังหารเชื้อพระวงศ์และขุนนางระดับสูงจำนวนมากถูกซือเลอร์จับเป็นเชลย ซือเลอร์สั่งให้ทหารสังหารพวกเขาจนหมดสิ้น หายนะหยงเจีย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้ราชสำนักจิ้น หมดกำลังทหารที่จะปกป้องลั่วหยาง พวกซงหนูที่ยกทัพเข้ามาใหม่จึงยาตราทัพเข้าลั่วหยางได้อย่างสะดวกโยธิน แม่ทัพซงหนูสั่งให้จับกุมตัวจิ้นไหวตี้ฮ่องเต้ของราชวงศ์จิ้นเอาไว้ แต่ให้สังหารราชทายาทและเชื้อพระวงศ์จิ้นที่อยู่ในลั่วหยางทั้งหมด พวกชนชั้นสูงและพลเมืองในลั่วหยาง ต่างได้รับเคราะห์กรรมไม่ต่างกัน รวมแล้วผู้ที่ถูกพวกซงหนูสังหารมีไม่น้อยกว่า 30,000 คน นอกจากนี้กองทัพซงหนูยังปล้นชิงทรัพย์สินในลั่วหยางอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาเผาพระราชวังและทำลายสุสานจักรพรรดิราชวงศ์จิ้นด้วย ความอัปยศดังกล่าวมีชื่อในหน้าประวัติศาสตร์จีนว่า หายนะหยงเจีย จิ้นไหวตี้ถูกส่งตัวไปพบกับหลิวฉงจักรพรรดิของพวกซงหนูที่เพิ่งตั้งราชวงศ์ใหม่ชื่อ ราชวงศ์ฮั่นเจ้า ในเริ่มแรกหลิวฉงก็ปฏิบัติกับจิ้นไหวตี้อย่างดีอยู่แต่ในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มเหยียดหยามจิ้นไหวตี้ ในวันปีใหม่หลิวฉงสั่งให้จิ้นไหวตี้เป็นพนักงานเสิร์ฟเหล้าให้กับขุนนางของเขา ความอัปยศที่จิ้นไหวตี้ได้รับทำให้ขุนนางจิ้นที่เป็นเชลยโกรธและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ไว้ได้ พวกเขาจึงร้องออกมาด้วยเสียงอันดัง หลิวฉงจึงรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่ง เขาสั่งให้นำตัวขุนนางจิ้นที่เป็นเชลยไปสังหารเสียทั้งหมด และในเวลาต่อมาเขาก็สั่งให้ประหารชีวิตจิ้นไหวตี้ด้วยจิ้นไหวตี้ อายุได้เพียง 29 ปีเท่านั้น 5 ปีต่อมาหลิวฉงก็จับจิ้นหมินตี้ฮ่องเต้ที่พวกขุนนางจิ้นแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ที่ฉางอานได้อีกคนหนึ่ง เขาสั่งให้จิ้นหมินตี้เป็นคนรับใช้ของเขาเหมือนที่เคยทำกับจิ้นไหวตี้ สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม พวกขุนนางจิ้นไม่อาจรับความอัปยศดังกล่าวได้จึงก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยงทำให้หลิวฉงนำตัวจิ้นหมินตี้และพวกขุนนางจิ้นทั้งหลายไปประหารชีวิตจนหมดสิ้น ราชวงศ์จิ้นที่ก่อตั้งโดยสุมาเอียนจึงสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแต่ทว่าจะมีราชนิกูลคนหนึ่งที่ฟื้นฟูราชวงศ์จิ้นมาใหม่ทางภาคใต้ในเวลาต่อมา จิ้นตะวันออก ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นโดยพวกชนเผ่าทั้งห้า หรือดินแดนเก่าแก่ของง่อกกที่มีแม่น้ำแยงซีเกียงเป็นประการพวกอนารยชนจึงไม่สามารถเข้าถึงดินแดนดังกล่าวได้โดยง่าย ซื่อมารุยราชนิกูลของราชวงศ์จิ้นสถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ และสถาปนาราชวงศ์จิ้นใหม่ขึ้นมาที่เมืองเจี้ยนคัง ปัจจุบันก็คือนานกิง นักประวัติศาสตร์เรียกราชวงศ์นี้ว่า ราชวงศ์จิ้นตะวันออกเพื่อไม่ให้สับสนกับราชวงศ์จิ้นของสุมาเอียนที่เรียกว่าราชวงศ์จิ้นตะวันตก ราชวงศ์จิ้นตะวันออกก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 318 แต่ไม่มีอำนาจสมบูรณ์เหนือแผ่นดินจีนเหมือนราชวงศ์จิ้นตะวันตก ดินแดนของราชวงศ์จิ้นตะวันออกมีเพียงดินแดนภาคใต้เท่านั้น อย่างไรก็ตามราชวงศ์จิ้นใหม่นี้มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ราชสำนักจิ้นสามารถต้านทานการรุกรานครั้งใหญ่ของพวกอนารยชนไว้ได้ ในสมรภูมิที่แม่น้ำเฟย แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จขนาดที่ตีชิงดินแดนในภาคเหนือกลับคืนมาได้ทั้งหมด เคราะห์ซ้ำกรรมซัด100 ปีเศษผ่านไป ราชวงศ์จิ้นเหมือนมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะบัลลังก์ราชวงศ์จิ้นตะวันออกไปอยู่กับจิ้นอันตี้ฮ่องเต้ที่มีปัญหาทางด้านพัฒนาสติปัญญาอีกครั้งหนึ่ง จิ้นอันตี้ผู้นี้ไม่สามารถพูดได้ ไม่สามารถสวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองได้ และไม่สามารถแสดงออกทางใบหน้าใดๆได้เลยแต่เขากลับต้องมาเป็นฮ่องเต้ ดังนั้นอำนาจที่ควรเป็นของจักรพรรดิจึงตกไปอยู่กับขุนนางคนต่างๆอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดมันไปอยู่กับหวนเสวียนขุนนางและแม่ทัพคนสำคัญที่ทะเยอทะยานอยากจะเป็นฮ่องเต้ หวนเสวียนแก้ไขกฎหมายตามใจชอบและกำจัดศัตรูทางการเมืองของตนเองจนหมดสิ้น ในปีค.ศ. 403 เหตุการณ์ก็ซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่ง หวนเสวียนบังคับให้จิ้นอันตี้มอบเครื่องยศ9สิ่งให้กับตน เหมือนกับที่สุมาเอียนบรรพบุรุษของเขาเคยบังคับโจฮวนไม่มีผิดเพี้ยน ไม่ถึงปีต่อมา หวนเสวียนก็ปลดจิ้นอันตี้ออกจากตำแหน่งและขึ้นเป็นฮ่องเต้แทนทุกอย่างดูเหมือนจะซ้ำรอยเรื่องในสมัยสามก๊ก แต่เรื่องน่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น หลิวยี่แม่ทัพคนหนึ่งของหวนเสวียนได้ก่อกบฏโดยอ้างว่าจะฟื้นฟูราชวงศ์จิ้น หลิวยี่สามารถเอาชนะหวนเสวียนได้สำเร็จ และตีได้เจี้ยนคัง นานกิง อันเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์จิ้น แต่ยังไม่ได้ตัวจิ้นอันตี้ เพราะว่าหวนเสวียนนำจิ้นอันตี้หลบหนีไปด้วย กองทัพของหลิวยี่ติดตามยกมาบดขยี้หวนเสวียนจนแตกพ่าย และสังหารหวนเสวียนได้สำเร็จ หลิวยี่เชิญจิ้นอันตี้กลับมาขึ้นครองราชบัลลังก์ตามเดิม และฟื้นฟูราชวงศ์จิ้นขึ้นมาใหม่ ทุกอย่างดูเหมือนจะ happy ending สำหรับราชวงศ์จิ้น แต่มันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือ วาระสุดท้าย หลิวยี่ผู้นี้เป็นคนทะเยอทะยานสูงไม่ต่างอะไรกับหวนเสวียน แต่เขาได้เรียนรู้จากกรณีของหวนเสวียนว่าเขาไม่ควรชิงบัลลังก์เร็วเกินไป เพราะจะเกิดกบฏทำลายอำนาจของเขา ให้หมดลงไปง่ายๆ เขาต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขานำจิ้นอันตี้กลับมาขึ้นครองบัลลังก์ ในเวลาต่อมาหลิวยี่สร้างภาพตนเองจงรักภักดีด้วยการเสนอว่า จะขอลาออกจากตำแหน่งด้วยตนเองอยู่หลายครั้ง แต่ละครั้งถูกสำนักจิ้นปฏิเสธ หลิวยี่ยิ่งได้หน้าในหมู่ประชาชน ทำให้ฐานอำนาจของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม หลิวยี่ใช้วิธีเดียวกับจูเลียสซีซ่าในการชิงอำนาจ นั่นคือเขาพยายามสร้างชื่อเสียงของเขาในสมรภูมิรบ หลิวยี่สามารถเอาชนะอาณาจักรหนานเยียนที่อยู่ทางตอนเหนือ และปราบกบฏในอาณาจักรให้ราบคาบทำให้ภาพลักษณ์ของหลิวยี่ดีขึ้นมาก เขาจึงเริ่มใช้อิทธิพลดังกล่าวกำจัดศัตรูทางการเมืองของเขาในราชสำนักจิ้นทีละน้อย จนสุดท้ายก็หมดสิ้น ในปีคศ 416 กองทัพหลิวยี่สามารถตีชิงเมืองลั่วหยางกลับมาได้ หลิวยี่จึงขอให้จิ้นอันตี้มอบศักดินาและเครื่องยศเก้าสิ่งให้กับตนเอง จิ้นอันตี้มอบให้ตามคำขอ ต่อมาหลิวยี่ ก็ให้จิ้นอันตี้แต่งตั้งตนเองเป็นซ่งหวางกษัตริย์แห่งซ่ง เมื่อจิ้นอันตี้ยินยอมแต่งตั้งให้ หลิวยี่กลับเลือกที่จะปฏิเสธเพราะต้องการได้หน้าในหมู่ประชาชนเหมือนเดิม2 ปีต่อมาหลิวยี่ได้ทราบว่า มีคำทำนายว่า ราชวงศ์จิ้น จะมีจักรพรรดิอีกเพียง2 คนหลังจากฉางหมิง ฉางหมิงในที่นี้ก็คือ ชื่อของจิ้นเซี่ยววูตี้หรือพ่อของจิ้นอันตี้ คำทำนายบอกว่าหลังจากที่จิ้นอันตี้แล้วราชวงศ์จิ้นจะมีจักรพรรดิอีกคนหนึ่ง แล้วก็จะเสื่อมสูญ หลิวยี่เชื่อในคำทำนายดังกล่าว ดังนั้นถ้าตัวหลิวยี่ ก็อยากจะเป็นฮ่องเต้ เขาย่อมต้องการให้รัชสมัยของจิ้นอันตี้ จบลงไปโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จักรพรรดิคนสุดท้ายจะได้ครองบัลลังก์เมื่อจักรพรรดิคนสุดท้ายครองบัลลังก์แล้ว เขาก็จะได้ชิงบัลลังก์ทุกอย่างจะได้เป็นไปตามคำทำนายนี้ ด้วยเหตุนี้หลิวยี่ จึงต้องการสังหารจิ้นอันตี้เพื่อที่รัชสมัยของเขาจะได้จบลงไปในทันตา ขอมอบหมายให้คนรับใช้ของจิ้นอันตี้ลงมือวางยาพิษ จิ้นอันตี้หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะซือหมาเตอหวน น้องชายที่ซื่อสัตย์ของเขาคอยจับตามองอยู่ หลิวยี่จึงต้องรอเวลาที่ซือหมาเตอหวนป่วยและพักอยู่กับบ้าน เมื่อวันนั้นมาถึงคนของเขาก็ปลงพระชนจิ้นอันตี้โดยยาพิษทำให้จิ้นอันตี้สวรรคต หลิวยี่เร่งสถาปนาซือหมาเตอหวนขึ้นเป็นฮ่องเต้นามว่าจิ้นกงตี้ จิ้นกงตี้แต่งตั้งหลิวยี่เป็นซ่งหวางในครั้งนี้หลิวยี่ก็ยังลีลาเหมือนเดิมเขาปฏิเสธไปก่อนครั้งหนึ่งก่อนที่จะยอมรับในภายหลัง เมื่อเห็นทุกอย่างพร้อมแล้วหลิวยี่จึงส่งขุนนางไปบังคับให้จิ้นกงตี้มอบบัลลังก์ให้แก่ตนจิ้นกงตี้ไม่สามารถขัดขวางอะไรได้เขาจึงร่างเอกสารสละบัลลังก์ให้แต่โดยดีและออกจากวังหลวงไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักของตนตามเดิมหลิวยี่สถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้นับตั้งแต่บัดนั้นราชวงศ์ของเขามีนามว่าราชวงศ์ซ่งแต่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าราชวงศ์หลิวซ่งเพื่อให้แยกจากราชวงศ์ซ่งที่เป็นราชวงศ์หลักและมีความสำคัญกว่าในประวัติศาสตร์จีน แม้หลิวยี่จะได้บัลลังก์แล้วเขาก็ไม่เคยวางใจในตัวจิ้นกงตี้หรือซือหมาเตอร์หวนเขาพยายามสังหารซือหมาเตอร์หวนด้วยการใช้ยาพิษแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะภรรยาของเขาซื้อวัตถุดิบมาช่วยกันทำกับข้าว กินกันเองกับซือหมาเตอร์หวน ช่องว่างที่จะลงมือจึงไม่มีอยู่เลย ในปีค.ศ. 421 หรือ1 ปีหลังจากที่ซือหมาเตอร์หวนมอบบัลลังก์จิ้นให้หลิวยี่ หลิวยี่ก็จะหาวิธีฆ่าซือหมาเตอร์หวนได้สำเร็จเขาสั่งให้น้องชายสองคนของภรรยาซือหมาเตอร์หวนไปเรียกนางออกมาพบนอกบ้าน และฉวยโอกาสนั้นส่งคนบุกเข้าไปในบ้านของซือหมาเตอร์หวนเพื่อสังหารเขา พวกมือสังหารบังคับให้อดีตจักรพรรดิผู้นี้ดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย แต่ซือหมาเตอร์หวนปฏิเสธโดยอ้างหลักธรรมทางศาสนาพุทธว่าผู้ใดฆ่าตัวตายจะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อีก พวกมือสังหารจึงต้องสังหารซือหมาเตอร์หวนด้วยการใช้ผ้าห่มกดที่ใบหน้า จนเขาขาดอากาศหายใจซือหมาเตอร์หวนสิ้นชีวิต ลงในที่สุด ราชวงศ์จิ้นจึงสิ้นสุดลงเป็นการถาวรด้วยเหตุอันประการเช่นนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังจนจบคลิป นี่เป็นเรื่องราวของราชวงศ์จิ้น ของสกุลซูมาผู้พิชิตแห่งสามก๊ก และเป็นวาระสุดท้าย ของราชวงศ์จิ้นไปในที่สุด ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ในทางด้านประวัติศาสตร์ แสดงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.